ฝีมือมวยใช้ได้เลยนี่ไหม
แต่ถ้าได้กรงเล็บพยัคฆ์ของลูกผู้ชายมาเสริมผมจะไม่แพ้ใครอีก
ชนะได้อะไร
ภูมิใจไงครับคุณไกร
มีเรื่องให้ภูมิใจตั้งมากมาย ทำไมต้องมาเลือกเรื่องต่อยตีด้วย
คุณไกรไม่เคยถูกรังแกมาตลอดชีวิต ไม่เข้าใจหรอกครับ ว่าคนที่มันขี้แพ้ ที่มันโดนเหยียบอยู่ฝ่ายเดียวมันรู้สึกยังไง
นายก็เลยอยากเหยียบคนอื่นบ้าง
มันไม่ใช่ว่าผมจะไปเหยียบใครหรอกครับคุณไกร แต่ความภูมิใจของผม มันเกิดจากการที่ผมปกป้องตัวเอง ปกป้องพ่อ แล้วก็ปกป้องคนที่ผมรักได้ คุณไกรรู้อะไรไหมครับ ที่พ่อผมต้องขาเสียอยู่ถึงทุกวันเนี้ย ก็เพราะโดนกระทืบ
นายเลยไม่อยากให้พ่อเสียขาไปอีกข้าง หรือเพราะไม่อยากเสียขาไปด้วยอีกคน
ทั้งสองอย่างครับ
อุ๊ย เดี๋ยวหนูช่วยค่ะ
ขอบใจจ้า
โหยนี่สร้างภาพอยู่นั่นแหละเมื่อไหร่จะเร็วสักที สงสัยเราต้องปรากฏตัวสร้างสถานการณ์ใหม่ละ
จะไปไหน
เฮ้ย ไล่สิเธอต้องไล่ฉันลงไปฉันมาอยู่จุดนี้แล้วนะ
ไม่เป็นไรเราไปส่งได้
ไม่ต้องทำเป็นมีน้ำใจเลยเสแสร้งอะสิ
แล้วแต่ละกันนะ จะไปไหนก็บอกทางเรามาละกันเดี๋ยวเราไปส่ง
เอ้า
นั่นใครมาครับคุณไกร เฮ้ย
ดูไม้ตื้นๆนะไม้หมดเวลาแล้วแหละพรุ่งนี้นายมานั่งสมาธิกับฉันนะ เอาอย่างนี้ไหมล่ะ ถ้าพรุ่งนี้นายมานั่งสมาธิกับฉันเนี่ย ฉันจะจ่ายเป็นทุกเรื่องที่นายอยากรู้เลย
จริงเหรอครับคุณไกร ทุกเรื่องเลยเหรอครับ
ไอเด็กคนนั้นใคร ทำไมมันไม่ไปสักที เอาวะ
มาแล้วครับ สวัสดีครับมาหาใครครับ
เป็นใครนะเรา
ผมเป็นผู้ช่วยคุณไกรอะครับ
ฉันให้เวลา10 นาทีออกไปจากบ้านนี้ไป
ไม้
ครับคุณไกร
มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับ
คุณคือไกร ลูกชายของเจกีใช่หรือเปล่า ผมเป็นเพื่อนเจกี
มาไม่อยู่บ้านเหรอครับ ต้องไปหาที่ทำงาน
งั้นก็ดีเลยครับ
เฮ้ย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 คุณไก่
BUGABOO INTER